โอ้อาจารย์แซมมาแล้วคุณอาจารย์แซมมาแล้วนะครับ อาจารย์แซมมาจากไหนเนาะวันนี้ โอ้จุงกาสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ใช่
โอ้โหมากับกระทงลงทางเลยตอนนี้
โอ้ มาลอยกระทง
สวัสดี มาลอยกระทงนี่ครับ
เอา 30 ล้านเลยจะเอา
30 ล้านลอยกระทง
12 ล้าน
โอ้โหอาจารย์
18 ล้าน18 ล้าน30 ล้าน2 ล้าน1
โอ้
ล้านมีหมด
ลอตเตอรี่กระทง
ฮะ
เออ
โอ้
โอ้ย
ลอตเตอรี่เลยบ่นี่
ลอตเตอรี่เลย
ว้าไม่ธรรมดา
โอ้โห นี่ลอตเตอรี่ออกแล้วหรือว่ายังไม่ออก
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
ไปแล้ว
คือตัวที่ไม่ถูก
อาจารย์ทำเองเหรอคะ
ตัวที่ไม่ถูก
ทำเอง
โอ
โอ้โห้
แนวคิดสุดยอด
สุดยอดเลยนะครับ
คอหวยอย่างเราต้องมีแบบนี้นะพี่
ต้องมีนะครับแต่ว่าของขุมทรัพย์น่าจะเยอะกว่านี้
สำหรับคนติดหวยเลขอยู่ในปากหมา
ติดหน่วย อู้เลขในปากหมาไปนะ
จริงไหม เลขเขียนไว้
เลขเขียนไว้หมาไปแล้วแย่ง
มาไปแล้ว
เอาไปไหนขอรู้หน่อย อ่ะ อู้วิ่งไปหาอาจารย์แล้ว ไปหาอาจารย์คืนแล้วมั้ง
หวง
ห่วงบ่จ้ะ
หวงเลขหวงเลข
ห่วงเลขจริงๆนะห่วง
โอ้มาห่วงเลข
หมาห่วงเลขโอ้รู้แล้ว
มา
คายออกแล้วนี่คายแล้วคายแล้ว
เขาขึ้นมาเอาเหรอ
หมาห่วงเลขอาจารย์เฉยมา
เขาขึ้นมาเอาบ่
เร็ว
หมาคาบเลขเหรอ
หมาห่วงเลขขับเลขขับแล้วไปแล้ว
นั่น อ่ะ
เปิดดูเปิดดูอย่ากัดเด้ออย่ากัด
กัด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 
อย่ากัดอย่ากัดอย่ากัดอุ้ยอย่ากัดอย่าขาดเด้อ
โอ้มาอาจารย์แซม
มาอาจารย์แซมห่วงอย่ากินเด้อ
กินแล้ว ห่วงเลข
ห่วงเลขจริงๆนั่นน่ะ
งวดนี้มีลุ้นแล้วหมายังคาบ
มายังข้ามนี้เลย
เปิดดูซิอะไรโบ
เปิดสิลูก
เปิด
เปิดเปิดลูกเปิด
เปิดหน่อยเปิดหน่อย
เปิดเลย
อ่ะเปิดดูมาลูกมา โบ
มันจะกัดขาดหมดได้หรอ
โบ
โบลูก ไหนมาดู
โบโบอ๋อ
เอาปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ซิลูก มาปล่อยละ
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้ว
อ่ะพี่
ปล่อยแล้ว
อ่ะเปิด
เปิดดูซิเลขอ่ะ
ไปแล้วอ่ะ
เปิดดูเลยก็ได้
เปิดตรงนี้เลยอ่ะนารินเปิดเลย
ตรงนี้แหละตอนหน้าหมานี่แหละพี่เราจะได้ลุ้นเราทำคลิปโบเนี่ยแหละ
ตอนหน้านะ เออ
มาลุ้น
เจ้าโบ
เออ เคี้ยวจนขาดเลยเนี่ย
โอ้กัดจนขาดเลยครับ
เขาจะเหลือให้เราไหม
อุ้ยจะเหลือป่ะ
เอาตัวเลขหายบ่
โอ้กัดจนขาดเลย
ตัวเลขหายครับ
ตัวเลขหายจานวิร
โอ้
กัด
ศูนย์
เอาไม่เอา
ตัวเลขหายเลยเหลือ
โอ้ยังอยู่
เขาไม่ยอม
เออยัง
โอ้
ให้เลข
อยู่ครับ
นี่ยังอยู่
ยังอยู่
อยู่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่
นี่
ยังอยู่นี่ครับ
920ตรงนั้นน่ะเป็นรูรูน่ะ
920 โอ้920เอ้ย
โอ้โบ
920
920
ห่วงเลข
ที่จริง
มาอาจารย์แซม
ที่จริง92
ก็ 92
แต่ว่ากัดเป็นรู
แต่ตัวนี้
เป็นศูนย์
เลขอะไร
เลขอะไรอาจารย์เขียนกี่เลขคะ
เป็นศูนย์แล้วตอนนี้ เอาอยากรู้ก็ต้องไปดูอีกของจริงอาจารย์
920
ศูนย์แท้ๆนะครับเพราะอกมันศูนย์ มาขัดจะไปดูเอาให้อาจารย์ดูก็ได้ครับจะเป็นศูนย์นะครับ
กัดเป็นรูปอีก
ให้นรินทร์
ครับ
ศูนย์เนาะ
ศูนย์ครับชัวร์ครับ
9 9 2
920ครับ
โอ้ลุ้นเลขกันนะคะมากัดเลขจะมาถ่ายเลขมา
920นะครับ
จะเอาเลขหมากัดนี่แหละครับ
ห่วงเลข
จำเอาเลขหรือหมากัด
ฝากช่องนะคะวันนี้
ไม่ให้เราเลย
เจ้าโบ้นะหมาอาจารย์
เจ้าโบ
มันเหลือ
แซมกำลังจะ
บักจัมโบ้
16
มาทำ
บักจัมโบ้ให้โชค
67กับ 92
กำลังจะมาขอเลขวันนี้
แล้วครับเนี่ย
ใช่ไหม
ปล่อย
เจ้าโบคนมีเรือนิดนึง
กัด
เห็นไหม
ว่า พศหรือเปล่า
7 พ.ศ.
วันที่กับพศครับ
วันที่กับพ.ศ.
วันที่พศอ๋อ
วันที่พ
16
แซมก็กลับ
ศแล้วก็92
เหลือตัวเลขเหลือ16ก็67แล้วก็
920
หรือข้างบนจะเป็น07ด้วย
92
อ่ะ รีบด่วนด้วย FC นะครับศูนย์ชัดมากเป็นรูเลย
โบภาพเลข
ก็ห่วงเลขอาจารย์
ไม่สนใจอะไร
โบโบไม่เรียกไม่หันเลยนะ จะบูคาบตัวเลข กัดเสียขาดหมดเลยอาจารย์ เป็นไงอาจารย์หมาตัวนี้คือเขาห่วงเลขบอกอาจารย์
กัดหมดเลย หวงหวงถ้าอาจารย์ได้เขียนใส่ตัวกระดาษส่วนมากหมาจะหวง
ห่วง
จะไม่ยอมเปิดถ้ามันไม่ยอมให้ใครเปิดง่ายๆถ้าปกติถ้าเข้าไปเขาจะฉีกทิ้งหมดเลย
วันนี้ก็เป็นรูเลย
อ่า
ทำไมยังเหลือ92
แต่ถ้าเลขจะออกเขาจะฉีกเขาจะกัดแต่ถ้าเลขไหนไม่ออกเขาจะไม่สนใจ
แต่ โอ้แสดงว่าเลขจะออกแล้วนี่
เขาจะเป็นหมาอย่างนี้ หมาตัวนี้จะเป็นหมาอาจารย์เลี้ยงมาแต่เล็ก ก็จะรู้เรื่องก็สื่อ
อาจารย์ดู
พันธุ์อะไรอ่ะอาจารย์พันธุ์อะไร
ล็อกไว้
ไอ้นี่คือเลขที่อาจารย์เขียนที่มันขาดมันคือเลขอะไรไหมอาจารย์จำได้ไหมครับตัวนี้
ถ้าไม่มีนะอาจารย์เขียนแต่ตัวเดียวลงไป
โอ้ตัวเดียวคือ92
92
ก็คือเขากัดจนเป็นศูนย์ที่ขาดตัวหนึ่ง
ใช่ ใช่ใช่
ก็ไปตรงเลขอาจารย์ตัวนี้
อ่า
209902นี่ก็ตรงกันตัวนี้ อ่ะเป็นแนวทางทุกคนเด้อสาธุสาธุ